ด้วยความที่ผมอยากได้รองเท้า แล้วมันก็มาเด้งใน Facebook กล่องสุ่มราคาแค่ 298 บาท เฮ้ย น่าสนใจ เป็นไงวะ โห มันจะสุ่มยังไงวะ มีให้เลือกไซส์ด้วยให้เลือกสไตล์ ฮะ มีเรียบง่ายแสบเบลโลกจำ เฮ้ย เป็นไงวะ ไซส์ผม 42 เอ้า แม่งมีให้เลือกราคาด้วยเว้ย มีแบบ Silver Gold Platinum Diamond แล้วอะไรวะ อ่านไม่ออกอะ บอนเซ
บอลซี
<laughs> บอนซอน อ่านไม่ออก เอาแค่เนี่ย 290โหค่าส่ง 50 348 บาท เอาทีไหมวะ สักหน่อย โห ของมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น นี่มาแล้ว อยากรู้ว่าไอ้โลกจำแม่งเป็นไงวะ กล่องมันเป็นสีแดง โอเค มาลุ้นกัน โลกจำจะเป็นไง แล้วมันจะคุ้มเปล่าวะ ผมซื้ออยู่ที่เท่าไหร่นะ 300 กว่าบาทเนาะจำราคาไม่ได้ละ รอปั๊บปั๊บปั๊บ มีแผ่นป้าย โอ้โห <laughs> สีดำ มันโลกจำตรงไหนวะเนี่ย อือหือ นี่ครับโลกจำ ผมคงจำได้ขึ้นใจเลยครับ